ระดับน้ำที่บ้านท่าข้าม ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ที่ไหลผ่านลำน้ำเข็ก ยังมีปริมาณค่อนข้างสูงและขึ้นมากกว่าช่วงเช้า ตอนนี้วิดีโออัดไว้ตอนบ่ายสองสามสิบเจ็ดนาที ของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนในพื้นที่อำเภอวังทอง ที่อยู่ใกล้แม่น้ำเข็กหรือแม่น้ำวังทอง กรุณาอพยพหรือขนของสู่ที่ปลอดภัยด้วยนะครับ ณ เวลานี้ปริมาณน้ำยังสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ